ตำบลเข็กน้อยของเราก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ยาวนานนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็จะมีบุคคลที่สำคัญนะคะ
เป็นนักปราชญ์เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเป็นนักปราชญ์ของหมู่บ้านในตำบลเข็กน้อยของเราเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมีการมอบเกียรติบัตรนะคะเพื่อเป็นการยกย่องปราชญ์ชาวบ้านนะคะของตำบลเข็กน้อยของเรานะคะ
ครับก็เดี๋ยวกลับเรียนเชิญนะครับท่านกำนันใช่ไหมครับกำนัน
ท่านอดีตกำนันนะคะประจวบฤทธิเนติกุลนะคะท่านเป็นบุคคลอันทรงคุณค่าของตำบลเข็กน้อยของเรานะคะ
อดีตกำนัน ใช่แล้วครับชื่อเสียงของท่านนะครับได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็กราบเรียนเชิญนะครับท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านสสนะครับขึ้นมานะครับเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับท่านอดีตกำนันของเรานะครับกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ท่านประจวบนะคะฤทธิเนติกุลนะคะค่ะและในโอกาสนี้ก็อยากให้ท่านสสพิธาได้พบปะเนาะพูดคุยกับประชาชนชาวตำบลไปก่อนนะคะ
อ่ากำนัน อ่าพูดคุยสักหน่อยก่อนครับ
โยโย่ส่งเชียร์ครับพี่น้องชาวมงทุกคนครับ พูดถูกหรือเปล่าถ้าพูดพูดถูกต้องตบมือดังๆหน่อยแล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ วันนี้ ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลนะครับหัวหน้าพรรค แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพรรคก้าวไกลครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคที่มา ร่วมประเพณีปีใหม่ของพี่น้องชาวม้งนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เชื้อเชิญให้ผมได้มาเป็นส่วนร่วมนะครับในการทำประเพณีของชาวม้งนะครับได้กินไข่ต้มกับเขาด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้เล่นโยนลูกช่วงก็ถ้าเล่นจริงๆก็คงจะเสียของไป สองสาม ชิ้นเหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้ารับไม่ได้ต้องเสียของให้ผู้หญิงที่มาโยนด้วยนี่ก็คงจะเสียนาฬิกาไปเรือนหนึ่งแล้วป่านนี้นะครับแต่ว่ารู้สึก ซาบซึ้งใจที่ได้มีโอกาสนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนตรงๆว่าวันนี้มาในนามของพี่น้องประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับที่ซาบซึ้งถึงประเพณีของพี่น้องชาติพันธุ์รวมถึงพี่น้องชาวม้งด้วยไม่ได้มาหาเสียง ไม่ได้มาหาเสียงต้องพูดกันชัดๆเพราะว่าตอนนี้มีกฎหมายเลือกตั้งแล้วนะครับไม่สามารถที่จะมาหาเสียงในฐานะนักการเมืองไม่สามารถที่จะพูดถึง ความเป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคก้าวไกลที่มี ปีกชาติพันธุ์เป็นของตัวเองนะครับมีความตั้งใจที่จะผลักดันพรบอย่างพรบชาติพันธุ์ในการที่จะเพิ่ม วิถีของชาวม้งนะครับโดยที่ไม่ลดความเป็นไทยของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กติดจีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราพยายามจะทำอยู่แต่ว่าก็คงจะพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเรามีนโยบายอะไรพี่น้องชาติพันธุ์บ้างก็คงพูดไม่ได้นะครับก็คงต้องมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับที่สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีของพี่น้องชาวม้งทุกคนนะครับสุดท้ายนี้ ก็หวังว่าปีหน้าพอ ฤดูกาลเลือกตั้ง เริ่มเมื่อไหร่นะครับก็คงจะมีโอกาสได้กลับมาที่เข็กน้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะหาเสียงปราศัยกันอย่างมันๆนะครับแล้วก็เล่าให้พี่น้องชาวม้งฟังว่าพรรคก้าวไกลในฐานะที่มีสสคนม้งคนเดียวและคนแรกของประเทศไทยอยู่ในสภาเรามีความตั้งใจที่จะทำยังไงให้กับพี่น้องชาวม้งในปีหน้าในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้สุดท้ายนี้ก็ขอใช้โอกาสนี้ในการอวยพรปีใหม่พี่น้องชาวม้งทุกคนครับขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วย ความร่ำรวยเป็นปีที่เต็มไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรงสิ่งใดที่อยากได้ก็ขอให้ตาม ที่ตัวเองปรารถนานะครับ สามสี่ ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่เราฉลองปีใหม่กันด้วยความกลัวกลัวในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาโควิดกลัวในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาปากท้องกลัวในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งความหวัง เป็นปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและผมในฐานะสส ของพวกท่านในฐานะผู้แทนราษฎรของพวกท่านก็จะขอสัญญาว่าจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ของพี่น้องชาติพันธุ์ทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ครับช่วยปรบมือให้แล้วก็ขอบคุณท่านสสพิธาเป็นอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่มาพบกับพี่น้องประชาชนของเรา
Tao tiền à tế là nhau trong sập ở tổng đây mua ao lu rò do một thi o thiên một thi baoแต่ชินอนย่อกับอลูรอเทียบด้านต่ออยู่ว่าค้าอลูสีหัวโตเก้าลูรอย่อตรงตำบลเคมีแต่นอน ตุเถอยอตุนอยอกูได้เราตัว เดี๋ยวยอ อดีตผู้ใหญ่มานะ我被包เขาเจอหนึ่งเทียแต่ชีพอดีหนึ่งจีชัวรงย่อจีสีแน่งเจนเจอรอจีเตา ไอ้คนนายกของปรีเมเมโอนายกอบตเคเมยอนายกจ๋าเทียเสียงจ้องตั้งใจยงว่าที่ละเกียรติบาทเทิงกาเทครัว ไอ้เตียนย้อยตูหนึ่งจ่อย้อยตูหนึ่งเราผมว่าลูกไงแห่งชาติเปิดแต่เป็นยอมมงโดยเฉพาะเป็นยอมมงย้อนเราได้เจอเคเมเดี๋ยวน้อง ไอ้ยอชิมอตูน้อง กุญแจเราเตียไปลูกดอกเคเมน้องย้อนหนึ่งดูหนึ่งขอตุลา ชิมอตูน้องที่ชิมอกูเบอร์ตรงคอตูแจ้งตัวเตียน้องย้อนกูมั่วเก่าเอาลูกดอกตัวเป็นหล่อย้อน แจ้งตัวเตียย้อนกูมั่วลูกชายเชี่ยวไปเจ้าไปตัวกล่องตรงตัวเกหล่อเจบอกเลยน้องที่จ้องบอกเลยน้องย้อนเราขอเชิญน้อง ไอ้คนน้องย้อนไอ้คอของปรีเมเม อาม่าเรากูได้เราตัว ไอ้ต่อกันเรา ไปหล่อย่อท่าสีจงแห่งนี้แหละบอกเราเตียไปหล่อย่ออย่างหล่อเจเตี้ยมตัวเก๋สอเสียแห่งชาเปิดยอดเราเตี้ยจะนอยอปีมั่วกูเราเจอตัวเตี้ยมั่วกูบอกสองขอตูยอตูหล่อปียอตูหล่อเจ๋อไอ้จอบไปหล่อย่อโอเค จงชาเปิดเรารู้เชื่อเนาะ ไอ้รู้เชื่อเนาะอ่าเมื่อพอของปีไม่ไม่ในนามเดินนายกหนึ่งมูลัดตัวเลยเจนเชื่อมั่วแต่ชีอ่าก็ อ่าคุณพิธาหนึ่งเขามอบเลย ไอ้ส่วนที่เราโมกุศลก็กูเราเจอตัวหนึ่งให้เอาไปหล่อลู ที่ให้ ผมเอาไปหล่อลูว่าก็ว่ามองตรงรู้ชมเชียเราตรงไปเสือเดือดตรงตัวตูตรงขอนองปียอดหนึ่งไอ้ตัวเน่ง เราผมมันนุ่งไงชอบเลย หนึ่งไอ้ตัวเราไอ้ตัวเน่งเจ้าจีนุ่งจีไงชอบเลยแต่ไปจอ มองว่าโดยเฉพาะไปจอมองย้อนเราได้เจอที่เมย์ ไอ้กูสาเนี่ยเด้อไอ้รู้เชื่อเรากูสามารถกูเราเจอตัวหนึ่งหายเอาไปรออยู่ ผมก็ผมมองรู้ชมเชียตรงไปเสือเดือดตรงตัวตัวตัวย้อนเราเดือดรู้สาเทียนเดี๋ยวเราเมื่อเรากูเราเจอตัว
นะฮะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ความจริงเมื่อกี้ผมบอกท่านนะบอกว่า พวกเรายินดีแล้วก็ ที่เห็นท่านมาในงานปีใหม่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามผมเนี่ยนั่งดูโทรทัศน์เนี่ยผมติดตามอยู่ตลอดเวลา <laughs> ติดตามอยู่ตลอดเวลา ท่านขอให้พวกเราช่วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องช่วยกันในการรายการนะคนรุ่นใหม่คนคิดใหม่คนที่จะสร้างประเทศใหม่ ขอให้พวกเราปรบมือต้อนรับท่านนะฮะ ครับท่านเชิญเชิญได้เลยนะฮะผมจะได้พี่น้องมานะ